สวัสดีค่ะ พี่มิโรชลินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะทำไมลูกหลานพญานาคนะคะ จึงรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยโดนคุณไสยบ่อยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะภูมิพญานาคเนี่ยเป็นภูมิที่ บางกลุ่มนะคะ บางกลุ่มเนี่ยก็เล่นพวกเนี้ยนะคะ เล่นพวกคุณไสยเล่นพวกคาถาเรื่องเวทมนต์คือคลุกคลีอยู่กับแวดล้อมตรงเนี้ยอยู่แล้วนะคะในสมัยชาติภพภูมิพญานาคคือพญานาคเนี่ยมีหลายหมู่หลายเหล่าหลายอุปนิสัยบางคนก็ทั้งชอบปฏิบัติธรรมด้วยชอบทั้งเล่นคาถาชอบทั้งเรียนคาถาเรียนคุณไสยเล่นแร่แปรธาตุอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะอันนี้มันก็คือเป็นของเก่าๆของเดิมๆนะคะคือเราต้องเคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องมานะคะจึงมีกรรมมารับสิ่งนั้นแล้วก็คือเวลาที่เรารู้สึกนะคะรู้สึกเองรู้สึกจากเซนส์รู้สึกจากสัญชาตญาณว่าเฮ้ยเนี่ยมันผิดปกติการคิดแบบนี้ผิดปกติการรู้สึกแบบนี้ผิดปกติเหมือนใครทำของใส่ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งคือมันอาจจะเป็นสัญชาตญาณเรานะคะสองก็คือเรา คิดมากเรื่องนี้นะคะคิดมากเรื่องนี้มีอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็จะชอบโยนไปที่การทำของมันอาจจะโอเคแหละความคิดนี้มันอาจจะมาจากประสบการณ์ว่าเฮ้ยก็นี่มันคล้ายมันก็เคยโดนทำแล้วแล้วมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีด้วยนะคะที่สมองมันจดจำไว้นะคะแล้วก็แปลค่านะคะสิ่งที่เจอกันแล้วใกล้เคียงว่านี่มันใช่นะคะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือ3เนี่ยนะคะมีคนทำจริงเราหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยนะคะจิตของเราเนี่ยถ้ามันยังไม่ค่อยเป็นกลางนะคะแล้วกำลังมันไม่เพียงพอเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับตีค่าแล้วก็คิดไปเองว่าคนนู้นคนนี้ทำของใส่อะไรแบบเนี้ยทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกรรมเก่าของเรากรรมเก่าของเราที่ฟอร์มตัวขึ้นมานะคะเป็นอุปกรณ์บางอย่างที่จะทำให้เรารับกรรมผลตรงเนี้ยนั่นก็คือเราอาจจะมันเป็นฟอร์มตัวเป็นคุณไสยขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมาส่งผลให้เราได้รับวิบากกรรมโดยที่ตรงเนี้ยไม่ได้มีตัว ไม่ได้มีใครเป็นผู้คู่กรณีนะคะไม่ได้มีใครเป็นผู้ผลิตคุณไสยนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นคุณไสยที่ตกค้างในอดีตชาติแล้วกลับมาฟอร์มตัวของตัวเองอะไรเงี้ย นะคะมันก็เลยทำส่งผลให้รับกรรมหรือว่าโอเคแหละอาจจะมีคู่กรณีอาจจะมีคนกำลังเป่านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะคะใส่เราอยู่นะคะตรงเนี้ยนะคะมันขึ้นอยู่กับจิตของเราจิตของเราเนี่ยมีกำลังรับรู้มากขนาดไหนนะคะบางคนก็คิดว่าจิตของตัวเองมีกำลังรับรู้มากแต่กลับไป จากไปไปมากลับกลายเป็นข้อที่2ข้อที่2คือคิดมากนะคะคิดมากแล้วก็หาคู่กรณีที่เคยเป็นคู่กรณีกันอะไรเงี้ยนะคะสัญญามันก็จะเอ็นเอียงมันสัญญามันเป็นมีอคติอยู่ไงมันก็เลยจะเอ็นเอียงไปว่าคนนู้นคนนี้ทำของใส่อะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำณปัจจุบันแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ มาถึงข้อ4แล้วกันนะคะข้อ4ก็คือว่านะคะ แล้วแต่ ไม่ว่านะคะไม่ว่าจิตของเราเนี่ยนะคะจะรู้จริงรู้ไม่จริงแต่จิตของเราเครียดแค้นหรือเปล่าจิตของเราเฮ้ยทำอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยมึงทำกูอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะถ้าจิตนะคะรู้แล้วนะคะเกิดการปรุงแต่งเกิดโกรธขึ้นมาเกิดผูกโกรธขึ้นมาตัวนี้คุณไสยจะยังอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยรู้แล้ว กรรมเราเรื่องนี้มันยังไม่หมดอะไรเงี้ยนะคะเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดเฮ้ยกรรมเรื่องนี้เรายังไม่หมดก็แค่อีกหนึ่งอารมณ์กรรมฐานอ่ะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานนะคะมันจะปวดหัวก็เหมือนกับตอนที่กำหนดรู้เรื่องไมเกรนอ่ะก็รู้จางๆใครรู้ปวดหัวก็คือกำหนดรู้เวทนาได้อันนั้นเก่งทำไปเลยนะคะทำไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่กำลังอินทรีย์ไม่พอเนี่ยก็คือ ปวดมันอยู่ตรงนี้นะคะ จิตใจมันอยู่ตรงนี้นะคะเอามาที่กลางท้องก็ได้เอามาที่กลางอกก็ได้แล้วก็รับรู้ลมหายใจกระเพื่อมนะคะมาอยู่กับกายมาอยู่กับกายปุ๊บในเมื่อปวดมันชัดเจนเนี่ยนะคะจิตมันจะแอบชำเลืองรู้ดูปวดอยู่แล้วนะคะนั่นแหละมันคือจิตคือธรรมชาติของจิตมันมักไหลลงสู่ที่ต่ำไหลลงสู่ที่ต่ำก็คืออะไรไม่ดีอะไรเป็นเรื่องราวไม่ดีอะไรเป็นความรู้สึกไม่ดีเนี่ยจิตมันจะไหลไปสู่ที่นั่นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะต่อให้เราพยายามอยู่กับกายเอาจิตมาอยู่ที่กายเอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจจิตมันก็จะไปจิตมันก็จะไปเนี่ยนะคะเนี่ยในการที่นำพาจิตที่ไปกลับมาที่บ้านเนี่ยนะคะจิตมันจะเกิดการตั้งมั่นขึ้นมานะคะดังนั้นเนี่ยนะคะแล้วมันจิตเนี่ยเราก็คือโอเคแหละในการที่จะพากลับบ้านเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสมถะหน่อยๆนะคะแต่ว่าการที่เรารู้เห็นการกลับไปกลับมาของจิตตรงนี้เป็นวิปัสสนานะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ทำนะคะเราก็พยายามทำแบบนี้ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยอะนะคะทำแล้วมันก็ยังไปอยู่ทำแล้วมันก็ยังรู้สึกไม่เห็นหายเลยพี่วิปัสสนาไม่ได้ทำให้หายนะคะวิปัสสนาทำเพื่ออาศัยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติของจิตนะคะดังนั้นเนี่ยมันยังไม่หายมันยังไม่ดับนะคะก็ช่างมันนะคะจิตมีความอยากละจิตอยากได้ธรรมะจิตอยากได้ความสงบจิตอยากได้พลังบุญสูงๆจะได้เอามาดับคุณไสยเนี่ยจิตมีความอยากขึ้นมาแล้วจิตหลงไปอยากได้ในสภาพธรรมขึ้นมาละอย่างเงี้ยเราก็ เราอยากจริงๆเราอยากจริงใจเย็นใจเย็นเนี่ยนั่งปลอบจิตใจก็ได้แล้วก็หายใจเข้าออกไปมันจะดับไม่ดับก็ช่างมันพูดกับตัวเองหน่อยๆก็ได้เนี่ยแล้วก็หายใจเข้าออกรับรู้กายกระเพื่อมหายใจเข้าออกรับรู้กายกระเพื่อมเนี่ยทำแบบเนี้ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะรับรู้ด้วยอะไรรับรู้ด้วยสัญชาตญาณตัวเองรับรู้แล้วมีคนทำจริงคนทำไม่จริงหรืออะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่าสิ่งที่ข้อ4สำคัญที่สุดก็คือจิตที่จะมีสติไหมและมีปัญญาแค่ไหนในการแก้ไขสถานการณ์นะคะแล้วก็ใช้สถานการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์นะคะทำกรรมฐานไปเลยนะคะทำกรรมฐานไปเลย นะคะทำกรรมฐานกับสิ่งนี้ที่มันเป็นวิบากกรรมนะคะวิบากกรรมผลที่มาจากการกระทำอันเป็นอกุศลของเราไม่มีกรรมนะคะก็ไม่มีสิ่งนี้มาต่อให้คนทำคุณไสยต่อคุณทั้งโลกแต่คุณไม่มีกรรมเรื่องการทำคุณไสยมาก็ไม่ได้รับกรรมนี้ดังนั้นนะคะตัดไปเลยนะคะต่อให้มีคนทำเราจริงนะคะมีคนทำเราจริงแต่นะคะแต่เราไม่มีกรรมตัวนี้นะคะเราก็จะไม่ได้รับผลเขาก็จะทำมาอะไรแล้วมันก็ลอยมันก็สะท้อนย้อนกลับเพราะว่าตัวเจ้าของขันเนี่ยมันไม่มีกรรมตัวเนี้ยรองรับนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ แล้วก็มันก็มีอย่างนึงก็คือผลิตบุญขึ้นเยอะๆผลิตบุญขึ้นเยอะๆนะคะบุญใหม่เนี่ยก็จะคอยนะคะเหมือนกับโอเครับกรรมหน่อยๆนะคะแล้วก็จากนั้นนะบุญใหม่มันก็รวมตัวกันฟอร์มตัวกันขึ้นมาแล้วก็สะท้อนย้อนกลับนะคะในสิ่งที่เราไม่ต้องอธิษฐานนะว่าขอให้ย้อนสัมมาสัมไปอะไรเงี้ยไม่ต้องอธิษฐานนะคะไม่ต้องอธิษฐานยิ่งอธิษฐานยิ่งขอว่า มึงมาที่ไหนมึงไปที่นั่นอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้จิตของเราเนี่ยเกิดแบบฮึดสู้เกิดตัวตนเกิดความแค้นเกิดความอยากเอาคืนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะเราก็ไม่ได้สลายความเป็นเราเราก็ไม่ได้สลาย เราก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอีกนะคะถ้าเกิดแบบอย่างนั้นนะต่อให้ยิ่งรู้ยิ่งเจ็บใจนะยิ่งรู้ยิ่งเจ็บใจแต่ว่า ถ้ารู้แล้วแล้วก็เจ็บใจมันแน่นอนเลยพี่หรืออะไรเงี้ยนะคะเราไม่เชื่อแล้วว่านี่คือความคิดความจินตนาการแต่เราเชื่อว่าเป็นคนนี้คนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องพยายามนะคะพยายามเครียดแค้นก็เครียดแค้นหนอเครียดแค้นหนอสัก3ทีแล้วก็กลับมาดูลมหายใจดูลมหายใจสัก3ทีเอาไปเครียดแค้นหนออีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะเราก็คอยดูคอยพยายามดึงจิตกลับบ้านดึงจิตกลับบ้านมาอยู่กับกุศลแบบเนี้ยนะคะวิธีปฏิบัตินะมันไม่ยากหรอกนะคะแต่ยากตรงที่ลงมือทำเพราะมันไม่ได้ดั่งใจเพราะมันจะไปไงจิตมันจะไปนะคะแต่เราอ่ะอยากจะให้มันอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านแล้วก็คอยเหมือนกับชำเลืองรู้ดูของที่อยู่ในบ้านดูกายกับใจดูความไม่เที่ยงของกายกับใจดูความรู้สึกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอยู่บ้านเพื่อดูอารมณ์ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะคะแต่มันไม่ค่อยอยู่หรอกนะคะมันไม่ค่อยอยู่เนี่ยยากนะตรงเนี้ยวิธียังไม่ยากหรอกนะคะดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกใจที่ว่าครูบาอาจารย์ก็สอนอยู่นั่นเรื่องเดิมๆวนซ้ำเรื่องเดิมๆเรื่องดูรูปดูนามตามความเป็นจริงก็ใช่ก็มันมีแค่นี้จริงๆวิธีนะคะแต่ว่าที่นะคะเรายังไม่พออยากจะได้เทคนิคเพิ่มหรืออะไรต่างๆนานาเพราะจิตมันทะเยอทะยานมันไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันให้ได้ คุ้นชินนะคะไม่ใช่มันอยู่ให้ได้ตลอดไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่ามันไม่ยอมคุ้นชินที่จะอยู่แบบนี้มันก็เลยอยากจะทะเยอทะยานอยากหาเทคนิคใหม่ นะคะเพื่อที่จะทำให้มันได้ดั่งใจมากกว่านี้จริงๆเทคนิคมันไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่รู้อัธยาศัยคนที่สุดท่านก็สอนแนวกลางไว้นะคะนั่นก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเองรู้กายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริงดังนั้นมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากกว่านี้หรอกนะคะมากกว่าการรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะคะดังนั้นก็พี่มินก็จึงขอฝากเรื่องคุณไสยไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นวิทยาทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะก็ปฏิบัติธรรมเอานะคะปฏิบัติธรรมเอาใครโดนคุณไสยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะปฏิบัติธรรม มันจะทำให้เราเข้าถึงซึ่งไตรสรณคมนะคะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจะกลายเป็นที่พึ่งของเราด้วยการปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่ใช่เรานั่งพนมมือร้องขอแล้วก็นั่งท่องเอานะคะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถนะคะแต่เรายังไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นอย่างแท้จริงด้วยการที่นำพาจิตใจเข้าสู่กระแสธรรมอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยู่นะคะมันก็ไม่อยู่ดังนั้นต้องปฏิบัติธรรมค่ะจึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ